ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານມານັ່ງລໍ ຈະມີບ່ອນນັ່ງຢູ່ 720 ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆທຸກທ່ານທຸກຄົນ ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມແລະຕິດຕາມ Pailinsai ມາຕະຫຼອດ ຊຶ່ງຕອນນີ້ Pailinsai ກໍຢູ່ທີ່ສະຖານີລົດໄຟນະຄອນຫຼວງພະບາງ ຊຶ່ງຕອນນີ້ກໍພ້ອມແລ້ວທີ່ຈະຂຶ້ນລົດໄຟຈາກສະຖານີແຫ່ງນີ້ໄປສູ່ສະຖານີບໍ່ເຕັນ ແຂວງຫຼວງນ້ຳທານັ້ນເອງເນາະ. ຊຶ່ງຕາມປີ້ທີ່ວ່າໄປຊື້ມື້ວານນີ້ເນາະ ເພິ່ນແຈ້ງເນາະ ຈະອອກຈາກສະຖານີນະຄອນຫຼວງພະບາງແຫ່ງນີ້ປະມານ 10 ໂມງນະ ຊຶ່ງຕອນນີ້ກໍຈະພາທຸກທ່ານທຸກຄົນເຂົ້າໄປທາງໃນນະ ຕ້ອງໄປແຈ້ງປີ້ນະ. ຫຼັงจากที่ว่าເພິ່ນເຊັກປີ້ແລ້ວມານີ້ ເຮົາກໍສາມາດເຂົ້າມາທາງໃນນະ. ນີ້ຈະເປັນທາງໃນບ່ອນລໍຖ້າຂອງຜູ້ໂດຍສານນັ້ນເອງນະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ມາສະແກນນະ ສະແກນເຄື່ອງຢູ່ນີ້ເນາະ ແຕ່ບ່ອນສະແກນເນາະ ຕ້ອງມີເຊັກກ່ອນເຂົ້າໄປນະ ຢ່າງນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ລອງກັນເລີຍ
ສະບາຍດີຈ້ະ.
ສະບາຍດີ ລົບກວນ
ເປົ່າເນາະ ຕ້ອງມີສະແກນນະ
ເຈົ້າ
ເພື່ອຄວາມປອດໄພຕົວນີ້ເນາະ.
ລົບກວນອ້າຍໄປໃຫ້ເພິ່ນກວດເລີຍ.
ໂອເຄນະ ຕົວນີ້ຈະເປັນ security check. อ๋อ เช็ค
ເປີດຜ້າປິດບັງ
ມາ
ຂຶ້ນນີ້ເລີຍກໍໄດ້
ນະ ຢູ່ນີ້ເນາະ ເພິ່ນຈະມີການກວດທຸກຢ່າງເລີຍເນາະ ຈະກວດໂຕຕົນ ແລ້ວກໍຈະກວດເຄື່ອງ ກວດກະເປົາເນາະ ເພື່ອຄວາມປອດໄພເນາະ. ຕົວນີ້ກໍຖືວ່າເພິ່ນມີມາດຕະການຄວາມປອດໄພສູງນະ ມັນຈະກວດນະ ກວດຕົນໂຕ ແລ້ວຈະມີກວດເຄື່ອງຫຍັງທຸກຢ່າງ. ກໍຖືວ່າຊົມເຊີຍເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນມີມາດຕະການທີ່ກວດເນາະ ເຂັ້ມງວດນະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາກວດຫຍັງທຸກຢ່າງໝົດແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກໍຈະອະນຸຍາດໃຫ້ເຂົ້າມານະ ມາຖ້າລົດໄຟຢູ່ແຖວບໍລິເວນນີ້ນະ ຊຶ່ງວ່າແຖວບໍລິເວນນີ້ຈະເປັນບ່ອນລໍຖ້າຂະບວນລົດໄຟນັ້ນເອງນະ. ດຽວຈະພາຍ່າງນະ ຍ່າງຊົມບັນຍາກາດຢູ່ພາຍໃນຫ້ອງລໍຖ້າຜູ້ໂດຍສານນີ້ ນີ້ນະ ກໍຖືວ່າໃຫຍ່ແລະກວ້າງອະລັງການນະ.
นี่นะถือว่ามีความงดงาม และโดดเด่นนะทางในเพิ่นจะตกแต่งนี่นะจะมี สีสันงดงาม นี่ อันนี้จะเป็นเพดาน ซึ่งตัวนี้จะเป็น ตารางเนาะที่ว่าเพิ่น บอกว่ารถไฟไปไส้ไปไส้เนาะตัวนี้นะ ตัวนี้เนาะจะมีเที่ยวนะ แต่ตารางนี้จะมีอยู่3ภาษาเนาะจะมีภาษาลาว ภาษาจีนแล้ว ภาษาอังกฤษนำเนาะตัวนี้เนาะ นี่นะ คือถ้าว่าเป็นห้องโถงใหญ่ๆ นะ จะมี ตั้งนางสำหรับผู้โดยสารเนาะได้มา เพื่อมารอท่าขึ้นรถไฟ นี่นะ นี่นะตัวนี้จะเป็นต่าง สำหรับผู้โดยสารมานั่งรอ เนาะจะงดงามนะเพิ่นเห็นนี่ นะ ซึ่งว่าต่างนี้จะเป็นมีอยู่ สุดหนึ่งเราจะมี3นะ3ต่างนาง นะอยู่นี้มันจะเหรียญเที่ยวอยู่นี้มีอยู่6นะ6เหรียญนะ นะซึ่งอยู่ตอนหน้านี้ก็จะมีห้อง รอท่าเนาะอยู่นี้เราจะมีห้อง VIP อยู่นี้นะจะเป็นห้อง VIP นะ แล้วก็จะมีห้อง อันนี้จะเป็นป้อนนมลูก นะตัวนี้จะมีน้ำดื่มนะ เราสามารถมา กดน้ำอยู่นี่กินได้นะมันมีบริการอย่างนี้นะ เป็นบอน ตู้นะตู้ใส่น้ำเราสามารถกดกินน้ำอย่างนี้ได้ แล้วก็อยู่นี่จะเป็นห้องน้ำ นะจะเป็นห้องน้ำ ผู้หญิงผู้ชายนะก็จะรวมอยู่นี่เนาะจะมี ทุกๆท่านทุกคนเนาะต้องได้สามารถมาใช้อยู่นี่ นะ ก็ถือว่าสะอาดสะอาดนะเดี๋ยวจะพา เข้ามาเบิ่งห้องน้ำในหนึ่งเราขออนุญาต <laughs> นะอันนี้จะเป็นห้องน้ำ ก็ถือว่ากว้างขวางห้องน้ำ นะซึ่งตอนนี้ขบวนรถไฟเนาะจากนครหลวงเวียงจันทน์นะมาสู่ที่สถานีนครหลวงพระบางก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนาะมีแต่ตอนนี้พวกเราก็จะพากัน ขึ้นรถไฟนะ ตอนนี้เนาะก็ต้อง ได้ขึ้นรถไฟ จะมีตู้เนาะต้องได้ขึ้นนะเป็นตู้เนาะ03เนาะน่าจะเป็นตู้นี้นะ
ตู้สามแล้วว่าเนี่ยมันบอก
ตู้3นั่นแหละเนาะตัวนี้จะเป็นตู้3เนาะบนนาง ทั้งหมดจะมีอยู่703เนาะในนั้นจะแบ่งว่าเป็น VIP เนาะเป็นชั้น1อัน56นะแล้วก็ชั้น2นี่จะมีอยู่662เนาะแล้วก็จะมี บ่อนนางพิเศษสำหรับคนพิการ2บ่อนนาง
我们是这，
哎，
这 A 还是
Inside.
3นะ
A04 น่าจะเป็นนี้นะ เนาะนี่ก็คือภาพบรรยากาศทางภายในเนาะนี่เนาะ ที่ว่าผู้โดยสารเนาะที่ว่าเพิ่นขึ้นจากสถานีนครหลวงพระบางที่จะเดินทางไปที่บ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทานั่นเอง นะ หลายพอสมควรนะนี่
ບັນດາ ທ່ານຍິງແລະ ທ່ານຊາຍ ປະຕູລົດໄຟຈະປິດແລ້ວ ກະລຸນາຢ່າຢືນຢູ່ໃກ້ປະຕູ
女士们、先生们，车门即将关闭，请勿靠近车门。
เนาะตามปีนี่เนาะ ที่ว่าขึ้นมาเนี่ยเนาะจะมีบ่อนนั่ง ก็จะหมายบอกตู้เนาะตู้ที่3แล้วก็ บ่อนดังนี้จะมี0CA เนาะเราต้องได้เบิ่งตามนั่นเนาะ นะตอนนี้ขบวนรถไฟเนาะก็ออกจาก สถานีนครหลวงพระบางเนาะมุ่งหน้าไปสู่บ่อเต็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลา
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະທ່ານ ຊາຍ
10 โมงนั่นเองเนาะเดี๋ยวเบิ่งเวลาตัวจริง
ຍິນດີ ຕ້ອນຮັບ ບັນດາ ທ່ານຜູ້ໂດຍສານ ຂຶ້ນນັ່ງ ລົດໄຟ EMU
เนาะว่าไปฮอดที่บ่อเต็นนั้นจะใช้เวลา
ພະນັກງານຈຸລົດໄຟ ຂໍແຈ້ງໃຫ້ ທ່ານຊາບວ່າ ການສູບຢາພາຍໃນລົດໄຟ ຈະເຮັດໃຫ້ລະບົບແຈ້ງເຕືອນອັກຄີໄພຂອງຂະບວນລົດດັງຂຶ້ນ ເຊິ່ງຈະເຮັດໃຫ້ຂະບວນລົດໄຟຫຼຸດຄວາມໄວ ຫຼືອາດຈະເຮັດໃຫ້ຢຸດການເດີນທາງແບບສຸກເສີນ ເຊິ່ງຈະເປັນຜົນກະທົບຕໍ່ຄວາມປອດໄພຂອງທຸກທ່ານ.
ประมาณจักชั่วโมง
ຫ້າມບໍ່ໃຫ້ສູບຢາຢູ່ໃນຂະບວນລົດ EMU. ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ໂດຍສານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືດ້ວຍ. ຂໍຂອບໃຈ.
女士们、先生们，欢迎乘坐动车组列车旅行。
แล้วก็จะ ถ่ายพาชมบรรยากาศตาม
列车乘务组提示您：
แนวทางรถไฟไป
吸烟会触发动车组列车烟雾报警，引发列车降速甚至紧急停车，危及公众安全。动车组列车上严禁吸烟，请旅客们予以配合，谢谢。
บางช่วงนะ
Ladies and gentlemen, welcome aboard the high-speed EMU train. The train crew reminds you, smoking will trigger the smoke alarm on the train, causing the train to slow down or even make an emergency stop, which would endanger the safety of the public. Smoking is strictly prohibited on the train. Thank you for your cooperation.
มีหลาย
8 องศา
สิ่งภาษามันมีสิ่งมันขึ้นที่ ເນາະ ຢູ່ນີ້ຈະເປັນແມ່ນ້ຳເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ໜ້າຈະເປັນ ບໍ່ແນ່ໃຈກັນເນາະ ໜ້າຈະເປັນນ້ຳຂານນະ
ไปหาเจ้า
ຕົວນີ້ກໍຈະເປັນແມ່ນ້ຳຂອງນັ້ນເອງເນາະ ຊຶ່ງຈະຂ້າມຂົວທີ່ວ່າພາມາເບິ່ງມາຊົມຄລິບສຸດແລ້ວເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຢູ່ຂົວຂ້າມນ້ຳຂອງນີ້ຈະຢູ່ແຖວໆທາງເໜືອຂອງນະຄອນຫຼວງພະບາງນັ້ນເອງເນາະ ຊຶ່ງມີຄວາມຍາວຢູ່ປະມານກິໂລປາຍນະ.
ຄືບໍ່ໄຫວເນາະ ຄວາມໄວແກມັນບໍ່ໄຫວ ເສັ້ນຈອດ ອັນນີ້ລູກເປັນເສັ້ນຈອດ. ເສັ້ນຈອດຢູ່ຂ້າງບ້ານ ໄປລົງໄປສຸກບໍ່ເສຍ ຫຼືວ່າຊິຈອດຢູ່ອັນນ່າ ຊິຈອດໂຮງງານ.
ເນາະ ຕົວນີ້ກໍຈະເປັນສະຖານີເມືອງງານັ້ນເອງເນາະ ຊຶ່ງວ່າຖັດໄປກໍຈະເປັນສະຖານີເມືອງໄຊ. ຊຶ່ງວ່າເວົ້າໄປກ່ອນໜ້ານີ້ເນາະ ຊຶ່ງສະຖານີຜູ້ໂດຍສານທັງໝົດຈະມີຢູ່ 10 ສະຖານີເນາະ ຊຶ່ງໃນເບື້ອງຕົ້ນນີ້ມັນຈະເປີດພຽງແຕ່ 6 ສະຖານີ.
ເປັນລາຍການເນາະ.
ບໍລິເວນນີ້ກໍຈະເປັນເທດສະບານເມືອງໄຊນັ້ນເອງເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າພວກເຮົາໄດ້ຂຶ້ນລົດໄຟອອກຈາກສະຖານີນະຄອນຫຼວງພະບາງມາເນາະ ຕອນນີ້ກໍຈະເພິ່ນຈະໄປຈອດທຽບຢູ່ທີ່ສະຖານີເມືອງໄຊນັ້ນເອງ ແຂວງອຸດົມໄຊເນາະ ໃຊ້ເວລາຢູ່ປະມານ 41 ນາທີເນາະ ປະມານນີ້ເນາະ 41 ນາທີນະ ກໍຖືວ່າບໍ່ໄດ້ດົນນະ ກໍຖືວ່ານິ້ມນວນເນາະ ບໍ່ໄດ້ກະຕຶກກະຕາກເນາະ. <laughs> ເຮົາຈະມີຜູ້ໂດຍສານເນາະ ບາງທ່ານມັນກໍຈະໄດ້ລົງຢູ່ທີ່ສະຖານີເມືອງໄຊແຫ່ງນີ້ເນາະ ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານຜູ້ທີ່ຈະເດີນທາງໄປຕໍ່ທີ່ບໍ່ເຕັນເນາະ ກໍຕ້ອງໄດ້ເດີນທາງຕໍ່ໄປ.
ທີ່เว้าไปก่อนหน้านี้เนาะซึ่งในช่วงระยะนี้เพิ่นจะเปิด เพียงแต่6สถานีเท่านั้นนะ ซึ่งว่าในขบวน นี้เนาะเพิ่นจะออกเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ นะมาก็ประมาณ8โมงเนาะเพิ่นอาจจะแวะโพนโฮง นะแวะโพนโฮงแล้วก็วังเวียงแล้วก็ หลวงพระบางเมืองไสแล้วจึงไปบ่อเต็นเนาะถ้าหากมีผู้โดยสาร เนาะถ้าหากว่าบ่มีแล้วเพิ่นก็จะไป ที่บ่อเต็นเลยนะ
喂，我这边到广厦了，你刚到火车站，你看你安排个车过来接我。
เนาะซึ่งอยู่ทางภายใน รถไฟนี่เนาะมันก็จะมีคำแนะนำ อย่างต่างๆนะ จะมี safety นะ ต่างๆเลย อยู่นี่มันก็จะมีโต๊ะเนาะตอนนี้เนาะโต๊ะที่ว่าเราสามารถเอาหย่อง เครื่องหยังก็ได้เนาะอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นจะมาอยู่นี่เนาะเพิ่นบ่ให้กาย เนาะน้ำหนักสูงสุดบ่ให้กาย25กิโลตอนนี้นะ ตอนนี้ก็จะมี ผู้โดยสารเนาะที่ว่าเพิ่นจะ ลงอยู่ที่สถานีเมืองไสแขวงอุดมไสแห่งนี้ เนาะแต่ว่า สำหรับ Pailinsai นี้จะไปต่อเนาะที่บ่อเต็นนั่นเอง นะ อันนี้นะก็จะบ่หลายเนาะไปที่บ่อเต็นเนาะแต่ส่วนหลายนี้มานำกัน จาก สถานีนครหลวงพระบางเนาะเพิ่นจะมาลงอยู่ที่เมืองไสส่วนหลายเนาะจะไปบ่อเต็น เพียงแต่น้อยเดียวนะ แต่ว่าในสุดนี้ก็จะบ่ได้แวะที่ สถานีเมืองไสแห่งนี้นะแต่ว่า จะเป็นโอกาสหน้าเนาะจะมาแวะที่สถานีแห่งนี้นะ ซึ่งว่าอยู่นี่จะมีห้องน้ำ จะมีห้องน้ำ ล้างมือก็มีนะจะมีห้องน้ำ นะนี่ก็คือ ภายใน รถไฟเนาะซึ่งว่า อยู่ในตู้ที่3นี่เนาะจะเป็นชั้น2เนาะปกติจะมีอยู่ชั้น1เนาะแต่ว่า จะจองขี่ชั้น1เนาะแต่ว่าเต็มก่อนแต่ถ้าเบิ่งเนาะ ช่วงที่ว่าจะกลับจากบ่อเต็นสู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะจะ จองชั้น1เบิ่งเนาะถ้าหากบ่เต็มก่อน นี่นะก็จะเป็น สถานีเมืองไสนั่นเองนะกว้างพอสมควรเนาะจะผ่าย่างเบิ่งได้หนึ่ง นะ นี่นะ ก็จะมี บางท่านเนาะมันก็จะมาขึ้น นะขึ้นรถไฟ เนาะจาก สถานีเมืองไซนี้ไปสู่ โบเต็นเนาะก็อาจจะมีนะ นี่นะ
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ປະຕູລົດໄຟຈະປິດແລ້ວ ກະລຸນາຢ່າຢືນຢູ່ໃກ້ປະຕູ
女士们、先生们，车门即将关闭，
ตามข้อมูลเนาะที่ไปเช็คมาเนาะในตู้หนึ่งนี้จะ
请勿靠近车门。
Ladies and gentlemen,
มี บ่อนนางอยู่ประมาณ
the door is about to close.
90 บ่อนนาง
Please do not approach the door.
นะซึ่งว่าไปนี่ก็จะเป็นอีกตู้นึงนะตู้ที่สอง
ບັນດາ ທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ
นะซึ่งว่า Pailinsai ขี่มานี้จะอยู่ตู้ที่สามนั่นเองนะ
ປະຕູ ລົດໄຟ ຈະປິດ ແລ້ວ ກະລຸນາ ຢ່າຢືນ ຢູ່ໃກ້ປະຕູ
女士们、先生们，车门即将关闭，请勿靠近车门。
Ladies and gentlemen,
ก็โอเคเราจะพา
the door is about to close.
ทุกท่านทุกคนนะเดินทางไปต่อ ที่โบเต็นเลย
Please do not approach.
เนาะตอนนี้ก็รถไฟก็มาฮอดอยู่ที่ สถานีโบเต็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโบเต็นแขวงหลวงน้ำทานั่นเอง
พวกเขาไป
นะจะมีรถขนส่งเนาะรถบรรทุก
สถานี
นะอยู่นี่เนาะบางร้อยนะนี่นะ
女士们、先生们，磨丁站就要到了，请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。运行方向后端车门，请留给上车的旅客。
นะตอนนี้ รถไฟก็จะจอดเนาะ
由于列车停车时间很短，
เทียบ อยู่สถานี
未到站的旅客
ซึ่งเฉลี่ยเวลา
请
Back
ชั่วโมงหนึ่งกับ
to wait for getting off,
10 นาทีนั่นเอง
and leave the rear door to passengers who are going.
นะก็ ถือว่าบ่ไกลนะ
女士们、先生们，
นี่นะ
你们好。为了保证安全，请停留在站台上的旅客抓紧时间出站，
สบายดีนะเจอ
协助我们共同维护好车站秩序。
ประดับดินเนาะบังเอิญเนาะ <laughs> ปิดกล้องใส่กันเลยเนาะประดับดินเนาะบังเอิญ
谢谢您的配合。Ladies
นะ โอเคเนาะ แล้วประดับดินเนาะ ที่จริงแล้วประดับดินเพิ่นว่าสิ ขึ้นมาบ่เต็นมื้อวันที่4เนาะแต่ว่า บังเอิญเพิ่นไปซื้อปีเนาะปีหมดก่อนเพิ่นบ่ได้มาก็เลยว่าเพิ่นมาในวันที่5เนาะซึ่งวันที่5ก็เป็นมื้อที่ Pailinsai นั้น เดินทางจาก สถานีนครหลวงพระบางมาสู่บ่เต็นเนาะพอดีประดับดินท่านเพิ่นเดินทางจาก สถานี นครหลวงเวียงจันทน์ มาสู่บ่เต็น นะก็เลยว่า จะเป็นขบวนเดียวกันเลย นะซึ่งว่า ชื่อขบวน รถไฟนี่จะเป็นชื่อขบวนล้านช้างนั่นเอง ซึ่งว่าขบวนรถไฟเนาะจะมีอยู่สองชื่อนะขบวนล้านช้างและขบวนแคนลาวนั่นเอง นะอันนี้จะเป็นทางหน้า นี่นะ นี่นะทางหน้านะ จะถ่าย บรรยากาศเนาะให้เบิ่งนิดนึง อันนี้จะเป็น ขบวนล้านช้าง ซึ่งแต่ละมื้อนี้มันจะมีแลน หนึ่งคู่นะ จะมีไปแล้วก็กลับ ซึ่งว่าจะมีเที่ยวออกจาก นครหลวงเวียงจันทน์มา ที่บ่เต็นนี้เนาะจะออก เดินทาง8 โมงเช้า นะ เราจะมีขบวนจาก บ่เต็นไปสู่ นครหลวงเวียงจันทน์ท่าน12 โมงนะก็ถือว่าใกล้ๆนี่ นะ จะพาย่างไป สุดๆพุ่นหลังจากนั้นเราจะพา เข้าไปทางใน สถานี นะหลังจากนั้นก็จะ เข้าไปในตัวเมืองนะไปพัก คิดว่ามื้อต่อไปเนาะจะเดินทางจาก สถานีบ่เต็นไปสู่ นครหลวงเวียงจันทน์ ถือว่ามีความงดงาม นะ ก็ถือว่าสะดวกสบายเนาะถือว่ามีความตื่นเต้น นะที่ว่าได้มาขี่ รถไฟ EMU นะครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้น <laughs> แรกๆที่ว่าเข้าไป แรกๆทางในเนาะ ย่านปรับตัวบ่ถึกนะมีความตื่นเต้น เนาะก็จะ พาเข้าไปเนาะทางในสถานี นะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศเนาะโตรถไฟ นั่นเองนะ เดี๋ยวจะเข้าไปทางไหนสถานี เนาะจุดนี้ก็เป็นจุดที่ว่าเราเข้ามาแล้วก็จะออกไป เนาะจากสถานีไปสู่ ในตัวเมืองนั่นเอง นะตัวนี้นะจะเป็นจุดทางออก นะ จะเป็นจุดทางออกนะคนต้องกวดบางที โอเค ใส่ นะหลังจากที่ว่าเรา ลงจากขบวนรถไฟออกมาเนาะ นี่ เพิ่นก็จะมีการกวดปีเนาะเราออกมาอยู่ จุด บริเวณนี้เนาะก็จะเป็นจุด ด่านนั่นเองนะ ก็โอเคเนาะก็ Pailinsai จะขอจบคลิปนี้ ไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสบายดี